สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับครูน้ำอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูน้ำมีกิจกรรมเต้นประกอบเพลงมาให้เด็กๆเต้นกันค่ะ เราไปดูกันเลยนะคะ ว่าวันนี้เราจะเต้นเพลงอะไร ไปดูกันเลยค่ะ
พระอาทิตย์มาแล้วจ้า โผล่มาจากขอบฟ้า เข้ามาในยามเช้า ส่องแสงให้เราอบอุ่นสบาย เขาลอยข้ามเราไป จมหายไปในยามเย็น พรุ่งนี้เราก็จะเห็นเขาโผล่อีกทีที่เดิม พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่ง แก้มแดงแดง แต่งตัวทาแป้งโผล่มาตอนเช้าตรู่ พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่ง แก้มแดงแดง แต่งตัวทาแป้งโผล่มาส่งยิ้มให้คุณหนู ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ โผล่มาจากขอบฟ้า เข้ามาในยามเช้า ส่องแสงให้เราอบอุ่นสบาย เขาลอยข้ามเราไป จมหายไปในยามเย็น พรุ่งนี้เราก็จะเห็นเขาโผล่อีกทีที่เดิม พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่ง แก้มแดงแดง แต่งตัวทาแป้งโผล่มาตอนเช้าตรู่ พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่ง แก้มแดงแดง แต่งตัวทาแป้งโผล่มาส่งยิ้มให้คุณหนู ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่
เต้นกันเสร็จแล้ว สนุกไหมคะ ตบมือให้ตัวเองเลยค่ะ เด็กๆเยี่ยมมากเลยค่ะ อย่าลืมถ่ายคลิปวิดีโอส่งมาให้คุณครูและเพื่อนๆดูด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย